ห่อน้ำยำกลับคุณเอก
นี่ขอน้ำยำกลับด้วยนะอือหือนี่นะครับ
เนี่ยนะคะเนี่ยนะคุณเอกนะอันนี้ลูก
อืม
ได้ได้นมจีนไม่ต้องไม่ได้ลูก
ตัวขนาดนี้ อือหือ อืม
แต่ตัวนี้ไข่แน่นมาก
โอ้ยนี่
แซลมอนวาซาบิปลาร้านะฮะ
แซลมอนวาซาบินะครับ
จะแซ่บหลาย น้อยนาเดี๋ยวโรยหอมเจียว
สวัสดีครับปักหลัก Channel นะครับปักหลัก Channel คลิปนี้กลับมาแล้วนะเดี๋ยวผมเปิดหน้านิดหนึ่งนะนี่นะคลิปนี้เรากลับมาแล้วนะครับก็มาอยู่ที่อ่าวประจวบนะครับเช่นเคยนะนี่นะมาที่อ่าวประจวบก็ต้องมานี่เลยนะครับร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนะครับนี่นะ วันนี้มาเที่ยวแล้วคิดถึงนะบรรยากาศ ถนนคนเดินนะครับวันนี้นะ อี พี นี้เดี๋ยวจะเก็บถนนคนเดินให้ดู เยอะๆเลยนะบรรยากาศนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไป ชมยำแซ่บๆของเจ๊เล็กกันนะครับ
อ่ะเผ็ดยังไงอะน้อยหนาลูก
นี่นะตอนนี้เจ๊เล็กกำลังยุ่งอยู่เลยนะ
อ่าชอบแบบทานเรื่อยๆใช่ไหมคะจ้า แป๊บเดียวนะคะ คุณทานยืนได้เลยค่ะ ไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนะขออนุญาตปรุงแป๊บ สามครกสามสไตล์น้อยหน่านะ
สามครกสามสไตล์นะครับ เปิดคลิปเปิดตลาดนะสามครกสามสามสไตล์นะ
ตามสบายนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ดู <laughs> คุณหนิงมาหาหนูใกล้ๆก็ได้นะคะ <laughs>
<laughs>
อร่อยมากค่ะ
เออขอบพระคุณนะคะใช่ไหมหนูเรียกผิดหรือเปล่านะคะคุณ
นิ้งค่ะนิ้งนิ้งนิ้ง
คุณนิ้งอ๋อ
พอดีบอกน้องว่าไอ้ไอ้น้ำยำที่เหลือเอาถุงใส่ให้ด้วยแล้วก็เพิ่มขนมจีนเดี๋ยวเอาไปกินที่บ้านต่ออร่อยมาก
ได้ได้
อร่อย
ได้ค่ะได้ค่ะ
เพื่อนบอกว่าจะกลับสวีเดนเดี๋ยวมาอีกรอบ
มาเลยฮะ แล้ว
นี่นะครับ
ห่อน้ำยำกลับคุณเอก
นี่ขอน้ำยำกลับด้วยนะอือหือนี่นะครับ
เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคุณเอกนะ
อืม
อันนี้จานนี้หนูแถมไปให้ลองชิมที่หนูให้ลูกสาวไปเสิร์ฟอ่ะ
อันนี้ทานทานเสร็จแล้วห่อน้ำยำกลับบ้านด้วยนะแบบ อือหืออร่อยแซ่บแบบ
ใช่อร่อย ไม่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 อยากเหลือทิ้งเลย อร่อย
นี่อันอันไหนอร่อยอันนี้อันนี้ใช่ไหม
เสียดายอะ
ค่ะ
อันนี้
ต้องเอากลับบ้านไปกิน
ต้องเอากลับบ้านเลยกินเอาไปทานต่อที่บ้านนะ
ค่ะทำให้คุ้มค่า
ค่ะ
นี่นะน้ำยำ
สมกับที่มาไกลขับรถมานั่งหลับ
แซ่บๆมาไก่
คุณนิ้งหนูขออนุญาตคุณนิ้งติดกล้องนิดได้ไหมคะ
เดี๋ยว
ขออนุญาตคุณนิ้งติดกล้องนิดได้ไหมคะ
ติดกล้องหมายถึง
นี่นะครับ
อ๋อ
นะ
ได้ค่ะได้
นี่นะอันนี้มามาจากไหนนะ
จริงๆค่ะ
มาไกลจาก
มาจากสุรินทร์มาจากสวีเดนแล้วก็ไปที่สุรินทร์แล้วก็ดูดูติดตามในช่อง ยูทูบ
นี่นะ
แล้วทีนี้เพื่อนก็พาหนิงมา ว่าเอ๊ะทำไมถึงรู้จักว่าที่นี่เขาติดตามที่ ยูทูบ ไง เพราะว่าคุณเล็กเขานิสัยดีเพื่อพูดจาเพราะเขา
อ๋อ
ค่ะ
พูดอย่างนี้
นี่นะครับ
แล้วก็พากันมาจนถึงมาเนี่ยเรียกครั้งแรกเลยมา
มาจนถึงมาจนถึงที่
ค่ะ
ร้านเจ๊เล็กเลยวันนี้สมใจนะ
อร่อยจริงๆค่ะสมคำเล่าลือค่ะ
นี่สมคำล่ำลือนะครับ
เออนะนะหนูขอบพระคุณคุณหนิงนะคะ
ค่ะค่ะ
นี่นะครับแบบ
นะ อันนี้ตัวจริงเลยนะคะ
ตัวจริงเลยนะ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนเขาจะกลับมาอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะกลับสวีเดนค่ะ
ได้ค่ะได้ได้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คราวนี้นะคะโอ้เริ่มเงินไหมเงินโอนไม่ต้องเลยแหละ
ค่ะ ใช่
<laughs>
เพื่อนบอกอุ้ยพี่เขาใจดีแล้วก็พูดเพราะ
ค่ะ
อัธยาศัยดีมากเขาพูดนะก็จริงๆด้วย
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ค่ะ
นะ
เดี๋ยวไป
อ่าหน้าหน้าหน้ากล้องหลังกล้องคนเดิมค่ะ
นี่นะครับอันนี้ confirm ยืนยันเพราะว่าผมจะอยู่หลังร้านประจำนะ
จ้า ได้สิลูก ลูกค้านั่งอะนะสะดวกลูก
ค่ะ
เอาติดมาสำหรับสายชิว
นี่นะลูกค้าสายชิวก็มาวันนี้นะ
ค่ะ
ตามมาตั้งนาน เห็นมาตั้งนานทำไมไม่รู้
อุ้ย
จริงๆ
อุ้ย
เฮ้ย
การเสีย เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจบสามครกอันนี้แหละหนูก็จะเอาใจนะคะ
บอกว่า ว่า คุณเขาอะพูดจาเพราะแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ทั้งแจกทั้งแถมอะไรไม่รู้เขาพูดอย่างเงี้ยเราก็จริงเหรอไหนพาไปดู
จ้า จ้า
เขาก็เลยว่าเขาก็เลยพาพี่มา
ไหนอ่ะ อ๋อคุณทัน จ้า
ก็เลยว่า
หนูรู้สึกเป็นเกียรตินะคะคุณหนิง
เออแล้วก็เป็นเขาบอกอุ้ยจริงๆด้วย
ค่ะ
เดี๋ยว กลับสวีเดนเดี๋ยวจะมาอีกรอบนึงเขาว่าอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ นานี่คุณอา
เป็นอันที่ว่า
นี่นะ
การเริ่มต้นที่
มาทานเสร็จแล้ว
เราจะไปบอกต่อ
เดี๋ยวจะมาอีกนะติดใจนะครับ
จ้ะ
ขายที่ดีคือเรารู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน
ค่ะมาหาง่ายค่ะ
ขายทุกวันไหมคะ
อ่าหยุดเฉพาะวันพฤหัสค่ะคุณนิ้ง เดี๋ยวนะคะคุณทันจบสามครกนี้ก็เริ่มคุณทันกับพี่ผู้หญิงนะคะ อ่าเนี่ยแหละค่ะก็บอกว่าเพิ่งเบาของชุดคุณนิ้งเนี่ยแหละค่ะเนี่ย เออ
นี่นะชุดจัดชุดใหญ่ด้วยนะทานที่ร้านเสร็จนี่จัดชุดใหญ่กลับบ้านนะ อือหือ
นะคะ นานาลูกจ๋าอ่า ลูกดูแล
นี่นะน้ำยำแซ่บสุดนะแซ่บสุด
อ๋อได้ได้ได้จะไปแล้วใช่ไหมลูก
เด็ดจนหยดสุดท้ายนะครับ
จะไปแล้วใช่ไหมลูก
นี่นะ
โอเค ยังไม่ได้หยิบรวมสุกให้ลูกค้าเลย
อ๋อ
บ้าไปแล้ว รู้นะ เรารู้นะ นะ เออ เดี๋ยวคุณลูกค้าเห็นพริกแล้วตกใจ
<laughs>
เว้ย เดี๋ยวแม่หยิบให้เนี่ยลูกแป๊บเดียว อาดูแล ไม่มีที่ไว้ เขียวฟูกุ้งสุก เนี่ยลูกดูจะเล็กขายผลไม้สี่สิบนะลูกรวมส่งแบบนี้เจ็ดสิบ แล้วก็บางทีเนี่ยถ้าลูกต้องการไม่ไม่ทานกุ้งสดอย่างเดียวเจ็ดสิบเนี้ยลูกอยากผสมหอยแครงเจ๊เล็กก็ลดกุ้งไปน้อยแล้วเพิ่มหอยแครงก็เจ็ดสิบเหมือนกัน คือเป็นราคาแบบว่าลูกทานท่านเดียวได้ไม่ต้องไปหาเพื่อนเนี้ยนะ อ่า นานาลูกเอาออกมาแป๊บ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะหยิบทะเลสุกให้คุณนิ้งก่อนนะคะ
โอ้โหนี่บินบินนี้แบบ
เยอะค่ะ
มาไกลนะมาจากสวีเดนนะจัดชุดใหญ่เลยนะ
หนูไม่ได้ปากหวานนะหนูบอกให้หนูมีเวลาหนูยังอยากเดินไปส่งเองเลย
<laughs>
จ้า อะไรอะลูก ได้ได้นมจีนไม่ต้องไม่ต้องคิดเงิน นะนมจีนอยากคิดเงินนะ เดี๋ยวจะหยิบ ตัวนะคะ
โอ้แม่แม่ให้ให้ร้อยยี่สิบ
ให้ให้น้อยหนาน้อยหนารับเถอะนะ ตายบ้านหนูไม่ไม่ค่อยรับง่ายๆแต่หนูหนู หนูหนูหนูเรียกว่าอย่างนี้เรา เราให้เกียรติกันนะคุณเอกนะ
ครับ
เมเทปเมเทป
นี่นะ คือแบบ ลูกค้ามาเดินทางมาไกลนะมาจากสวีเดนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็มาทานยำเจ๊เล็กนะครับ ทานเสร็จนะ ทำยำเหลือขอกลับบ้านนะครับแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหยิบขนมจีนก็หยิบทะเลสุกให้
แบบว่าจะเอาไปทานต่อนะแบบว่า แล้วก็เนี่ยสั่งชุดใหญ่ไปเลยนะครับ
ค่ะ ให้หนูหาใครช่วยเดินส่งไหมคะ
นี่ยำแซ่บไม่เสียดายตังค์นะบอกเลยนะ ทานเสร็จปุ๊บ คิดตังค์มาไม่พอ แถมตังค์ให้เพิ่มอีก
ทิปทิปเยอะ
<laughs> ทิปทิปมีทิปด้วยนะ
เราเราไม่ค่อยได้พูดออกกล้องค่ะลูกค้าจ้องอย่าให้ทิปเราเยอะแยะเราไม่เอาเลย
นะครับ นี่นะแบบ
แต่อันนี้คุณลูกค้ามาจากต่างประเทศอยากยัดเยียดให้เอาก็เอานะ
ลูกค้ามา มาจากต่างประเทศนะ
เราเกรงใจ
ข้างหลังถ้าลูกค้าปฏิเสธบอกเอกปักหลักนะ
อ่าน้อยนา ค่ะ
เอกปักหลักรับนะ
นะไม่สอนนะ
<laughs> นี่นะโหเนี่ยชุดใหญ่เลยนะแบบอือหือ
นะ
นี่นะแบบ
ได้ อะไรอะลูกน้อยน่ะ เป็นนาถ้าขยับรถแล้วลูกฟังให้กุญแจพี่ฝากให้พี่ยุโรปไปเคลียร์
ยำแซลมอนกุ้งสด
ไม่มีอะไรไปลูก รบกวนนะบอกบอกเลยจะได้แค่ขยับรถให้หน่อยนะคะ นั่นแหละตามใจพี่ยุโรปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ดูแลลูก ร้านเราอิสลามทานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะรับประกันเลยค่ะ
นะยำแซลมอน
ค่ะ เนี่ยหยิบอันนี้เสร็จคุณทันนะคะ ก็บอกว่าคุณท่านนะคุณทันมาโชคดีโชคดี มาตอนบินบ้านนั้นหมดไปแล้วไปเต็บ คุณทันทานเผ็ดประมาณไหนจ๊ะ
ตรงกลาง
ได้ค่ะ เดี๋ยวดูบินคุณทัน
เอาถ้วยติดไปด้วยไหมคะ
คุณตา แอบมองบินคุณทัน สวัสดีค่ะ สักครู่นะคะ อุ้ยหยิบไม่ติดเลย
ดึงไม่ออกดึงบินไม่ออก
ไม่แล้วตัวเองก็ไม่มีเล็บ อ๋อพี่เกศสวัสดีค่ะมอนวาซาบิล้า
แมงดาลาไหมไม่ลา ลาครับเอาปกติที่เดิมครับ
จ้ะแซลมอนวาซาบิล้าปูม้าสดปูม้าสดกับไข่ปูเหรอลูก
ใช่ครับ
โอเค ม้าสดกับไข่ปู ลูกจะเอา ม้าสดไข่ปูเดี๋ยวเจ๊เล็กทำให้ลูกไปร้อยห้าสิบนะอันนี้นะ แล้วก็นางรมพริกเผาโอเคเป็นที่มือแป๊บ
นี่นะชุดใหญ่ผ่านไปแล้วนะครับ
อ่าพี่ยุโรป ค่อยว่ากันจ้า
สามพันห้าร้อย นะครับไปแล้วนะนี่นะครับ
อ่าแมงดา
ไปโฆษณาให้
ต้องติดแน่นอนค่ะ
ของดีบอกต่อค่ะ
ฝากขอบพระคุณนะคะ ค่ะ
Very good นะอร่อยอร่อยนะ นะ
ค่ะ ค่ะ
ชมอะไรที่ไหนขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ หนูหนูเป็นคนค้าขายไม่ไม่ไม่ห่วงไม่อะไรนะคะ ลองชิมนิดนึง
อร่อยมาก
เอาเลยครับเอาสไตล์แม่เลยครับ
ได้ลูกได้
นี่
Take care enjoy ค่ะโชคดีนะคะโชคดีค่ะค่ะ
ลูกค้าบอกเอาสไตล์แม่เลยนะ
นั่นเลยครับย้ายไปนั่งตรงนี้ก่อน
ได้สิลูกนั่นแหละได้นั่นแหละแล้วก็สะดวกกับลูกด้วยนะ
ได้
ไป อ่าลูกบอกพี่อ้อยพี่อ้อยมีโต๊ะเยอะแยะ อ่าเดี๋ยวให้พี่ผู้หญิงก่อน
ครับ
หนึ่งถ้วย อ่าตกลงพี่ไปนั่งตรงคุณอ้อยนะอ่าพี่นั่งอยู่ชายทะเลนะลูก โอ้โหคุณเอก
มาแล้วโอ้โหตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
ใช่ลูกจะเผ็ดน้อยไม่ชูรสนะคะจ้ะ
หืม อันนี้อันนี้แมงอันนี้แมงดาเลยครับเนี่ย
ลูกดูดีใหญ่มาก
อันนี้แมงดาหม้อใช่ไหม
แป๊บนึงนะครับ
ได้ลูก
ตัวขนาดนี้อือหือ
โอ้วันนี้ แมงดาตัวใหญ่มากเท่าไหร่ครับนี่
แน่นด้วย ไหนครึ่งตัวร้อยแปดสิบตัวสามร้อยห้าสิบ
ให้ทาย ถูกม
นะฮะ
สามร้อยห้า
าก
เนี่ยลูกดูไข่นะ
สิบนะครับ
ที่กรุงเทพหากินไม่ได้นะจ๊ะแบบนี้
จ้ะประจวบนี่มาตรฐานของของ อ่า อะไรอะลูก เดี๋ยวแม่ดูให้ลูกจ๋า
นี่นะอันนี้ครึ่งตัวนะ
จ้ะ
ครึ่งตัวร้อยแปดสิบนะ
จ้ะ
เยอะมากดู
จ้ะอันนี้ตัวใหญ่แน่นด้วย ไป
นี่นะอืมแน่น
ครึ่งตัวเนี่ย
นี่อันนี้เป็นแมงดาครึ่งตัวนะครับ อืม
แต่ตัวนี้ไข่แน่นมาก
นี่นะอันนี้โอ้ยนี่แบบ อืม ไข่แน่นๆนะครับอันนี้ครึ่งตัวนะ
จ้ะร้อยแปดสิบนะคะ
ครับ ร้อยแปดสิบบาท
อ่าไปลูก
อืม นี่นะลุยสามครกจบในเจ้าเดียวนะ
ดูกันนะคะ สดจริงคุณเอก นี่อะไรคุณเอก
ครับ
รู้ไหมเงียบจะตายโควิดมันเพิ่งจะมีผู้มีคนอาทิตย์นี้ไม่พูดเล่น
อ๋อ
จริงค่ะ
อันนี้ตามเอกปักหลักมาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นี่นะ
สวัสดีค่ะไอติมค่ะ
เดี๋ยวนะเจ๊เล็กบอกเงียบนะผมเห็นคลิปน้องฟุกนี่คนแน่นตลอดเลยนะ
จ้าแต่มันมีความเงียบคุณเอก จริงๆนะคะ นะ มันเหมือนในเนี้ยคุณเอกมันมันไม่ไหลลื่นมันแบบว่าไม่โครมเบลเลอร์
อ๋อ
แบบเนี้ย
ครับ
มันมันมีความโครมเบลเลอร์
<laughs>
นะ แหมแอบส่องชาวบ้านเขาทำอะไรกัน
แอบส่องไม่โดนแซวท้ายคลิปอ่ะ
อ๋อโอเค หูย คุณเอกมา
ครับนี่นะโอ้โหอันนี้
แซลมอนวาซาบิปลาร้านะฮะ
แซลมอนวาซาบินะครับ
เป็นตาแซ่บหลายนะร้อยเดียวนะฮะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
อ่าลูกเอาใจพี่ให้คุณแม่ไป
อืมภาพนี้ขอเก็บหน่อยนะภาพสวยมาก
นะฮะ ไปเลยลูก
อืม
แม่จะลุยต่อเลย ไม่ไม่ลูกวางแม่ยังไม่เสร็จเนี่ยยังอยู่อีกสองครกที่ยังต้องเก็บอยู่ลูก ไปเลยยังอยู่อีกสองครกนะ
นี่นะแบบโหสวยมาก อดใจไม่ไหวต้องแอบเก็บภาพนะเมื่อกี้
ค่ะ ปูม้านะคุณเอกนะ
ปูม้านี่นะแบบ
เดี๋ยวนะยังไม่ได้จบอะไรนะ ทำไมไม่จบนะฮะ
อันนี้ยังไม่จบนะ ไข่ปูนี่นะครับอือ
นะ ดูไป
อืม
เอาลูก นางรมพริกเผาอยู่ที่เย็นเสร็จละ
นี่นะยังเหลืออีกหนึ่งนะครับยังเหลืออีกหนึ่ง มาลุ้นกันนะอีกหนึ่งเมนูเป็นอะไรมาแล้วนี่นะครับ
อ่าลูกยกออกให้แม่หน่อยสิลูก อะไรอะทิชชู่เหรอลูก จ้ะ อ๋อได้ลูก อ่าหอมแดง อ่าพี่จะเอาอะไรอะลูก อ๋อ มาเออเราไม่ค่อยมีอ๋อพี่อ้อยก็ไม่มีใช่ไหมลูก คือเราก็เคยเอามาแล้ว ทิชชู่อ่ะคุณเอกมดมันครอบขึ้นเราดูแลไม่
ครับ
ไม่ทันเราอยากเอามาเอาใจลูกค้านี่แหละ
อ๋อมดเอามาแล้วแบบมดมันขึ้นนะ
เราก็ไม่ได้เราไม่มีปัญญาดูแลเรายอมรับเราก็เลยไม่ได้เอามา อ่ะลองมาหมดแล้วนะ
นี่นะอืม
น้อยนาเดี๋ยวโรยหอมเจียว อะไรอะลูก หืม
อ่าโอเคครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มาเดี๋ยวนี้ไปด้วย อ่า ทีแรกจะไม่ได้อะไรเนี่ยเรียกแม่ว่าแม่เล็ก กินผัดลองเรียกแม่แม่เล็กแข่งกระจายไป